สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับวันนี้มานำเคล็ดลับการใช้โทรศัพท์มือถือ iPhone มาฝากคุณผู้ชมครับ สังเกตไหมครับที่มุมขวาด้านบนของมือถือ iPhone ของผมครับผมในส่วนของแบตเตอรี่ จะมีเลขบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อยู่ครับผมนะเห็นไหมหลาย ๆ คนเอ้ยไม่ได้สังเกตว่าเฮ้ยมันทำได้ด้วยเหรอ มันทำได้ครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งการตั้งค่านั้นไม่มีอะไรยากเลยครับ ไปที่การตั้งค่าของเราครับผมแตะเปิดการตั้งค่าขึ้นมาเลยครับ จากนั้นเลื่อนขึ้นมา เลื่อนขึ้นมาครับเลื่อนขึ้นมาจนกระทั่งเจอกับคำว่าแบตเตอรี่ฮะเราแตะไปเลยครับแบตเตอรี่ตรงนั้นครับผม จากนั้นฮะโดยปกติเจ้าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยมันจะปิดไว้แบบนี้ใช่ไหมมันทำให้ส่วนของการโชว์ display แบตเตอรี่ของเราไม่มีตัวเลขแสดง ปริมาณของแบตเตอรี่ครับแต่หากว่าเราแตะเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ขึ้นมาปั๊บนะฮะก็จะมีตัวเลขแสดงออกมาทันทีเลยครับผมนอกเหนือจากฟีเจอร์ในการแสดงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับก็จะมีโหมดประหยัดพลังงานให้เราเลือกใช้ได้ด้วยครับหากเราเปิดโหมดประหยัดพลังงานครับตัวแบตเตอรี่ของเราจะกลายเป็นสีเหลืองครับแล้วก็ในส่วนการใช้พลังงานหลาย ๆ อย่าง เช่นการดึงข้อมูลซึ่งอยู่เบื้องหลัง ก็จะถูกลดการใช้งานหรือตัดการใช้งานไปขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นแอปพลิเคชันใดบ้างที่ใช้งานแบตเตอรี่ครับเราก็สามารถมาตรวจสอบได้นะฮะว่าโดยส่วนมากแล้วมันเป็นแอปพลิเคชันไหนที่ใช้แบตเตอรี่มากที่สุด อย่างส่วนของผมนี่ก็จะเป็น ไลน์ TikTok และถัดมาที่ Facebook ครับผมตรงนี้ก็จะเป็นการใช้งานที่เปลืองแบตเตอรี่มากที่สุดครับ และนอกเหนือจากนั้นฮะยังสามารถมาเช็คสุขภาพแบตเตอรี่และการชาร์จได้ครับผม โทรศัพท์มือถือของผมเป็น iPhone สิบสอง Pro Max ครับผมตอนนี้คุณภาพแบตสุขภาพแบตเตอรี่เหลืออยู่เพียงแค่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งจริงๆ แล้วก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เลยครับ อาจจะถึงเวลาต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นการเลือกใช้เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่และโหมดประหยัดพลังงาน ก็จะช่วย save save แบตเตอรี่ให้โทรศัพท์มือถือ iPhone ของผมได้มากขึ้นครับ คุณผู้ชมลองเลือกการใช้งานดูนะครับ ว่าควรจะใช้การแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่และโหมดประหยัดพลังงานหรือไม่ครับ แต่ที่แน่ๆหากชอบใจอย่าลืมกด subscribe ติดตามเราครับ แล้วพบกับสาระดีๆจากเราได้เป็นประจำทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ